สวัสดีครับ ผม FourBe นักข่าวหน้าใหม่ขอฝากเนื้อฝากตัวนะครับผม วันนี้จะมาเสนอข่าว วิกฤตต่อเนื่อง ยอดโควิด-19 วันนี้ เสียชีวิตเพิ่มสูงถึง 15 ราย ติดเชื้อเพิ่ม 2,179 ราย ผู้ป่วยหนัก ยังน่าห่วง จากจำนวนสะสมที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง ยอดติดเชื้อสะสมระลอกใหม่ทะลุ 30,000 รายแล้ว กรมควบคุมโรค กระทรวงสาธารณสุข รายงานสถานการณ์ไวรัสโคโรนา 2019 ล่าสุด วันที่ 27 เมษายน 2514 สถานการณ์ยังทรุดลงอย่างต่อเนื่อง หลังพบผู้ติดเชื้อโควิด-19 รายใหม่อีก 2,179 ราย ทำให้มียอดผู้ป่วยยืนยันสะสมแล้วจนถึงวันนี้ 59,687 ราย อีกทั้งยังมียอดผู้เสียชีวิตอย่างต่อเนื่อง โดยวันนี้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีก 15 ราย ทำให้ยอดสะสมผู้เสียชีวิตอยู่ที่ 163 ราย หายป่วยแล้ว 33,551 ราย ส่วนสถานการณ์ติดเชื้อโควิด-19 ในประเทศตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2514 ถึง 27 เมษายน 2514 พบจำนวนผู้ติดเชื้อจำนวนโควิด-19 รายใหม่เพิ่ม 2,179 ราย ทำให้การระบาดระลอกใหม่มีผู้ติดเชื้อสะสมไปแล้ว 30,824 ราย หนึ่งในสาเหตุสำคัญของการแพร่ระบาดระลอกใหม่นี้ หมอยง นายแพทย์ยง ภู่วรวรรณ ได้ย้ำผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าโควิด-19 ระบาดในประเทศไทย แพร่กระจายและติดต่อได้ง่าย โดยระบุว่าสายพันธุ์อังกฤษแพร่กระจายได้ง่ายและรวดเร็วกว่า ตัวอย่างที่เห็นได้ชัดก็ในประเทศอังกฤษในเดือนธันวาคม ทำให้ระบบการแพทย์ของอังกฤษแทบล้มเหลว สายพันธุ์เดิมสมมติว่าติดเชื้อ 100 ตัว จึงจะติดและเกิดโรคได้ สายพันธุ์ใหม่หรือสายพันธุ์อังกฤษ การรับเชื้ออาจจะเหลือแค่ 50 ตัวก็สามารถติดและเกิดโรคได้ โควิดสายพันธุ์นี้เกาะติดกับเซลล์ของเราได้ดีกว่าสายพันธุ์เดิม จึงแพร่กระจายได้ง่าย อย่างที่เห็น มาตรการที่ใช้ในการป้องกันต้องมากกว่าสายพันธุ์เดิม การระบาดในวงจรแรกจะอยู่ในสถานบันเทิง และจะอยู่ในตัวเมืองใหญ่ การแพร่กระจายจะออกนอกตัวเมืองใหญ่ ไปยังตัวเมืองต่างจังหวัดในวงจรต่อๆไป และจากต่างจังหวัดในตัวเมืองก็จะเริ่มออกสู่อำเภอ และตำบล และจะลงสู่หมู่บ้าน ปัจจัยสำคัญของการ ระบาดระลอกใหม่ครั้งนี้ อยู่ที่อาการและเชื้อโควิด-19 ซึ่งที่ผ่านมาการระบาดครั้งที่ 1 และ 2 นั้น ผู้ที่ติดเชื้อโควิด-19 จะแสดงอาการตั้งแต่ระดับความรุนแรงน้อยไปถึงความระดับความรุนแรงมาก ไม่ว่าจะเป็นการคัดจมูก เจ็บคอ ไอ และมีไข้ ส่วนบางราย ที่มีอาการรุนแรงมาก จะมีอาการปอดบวม หรือหายใจลำบากร่วมด้วย โดยอาการที่พบบ่อยที่สุดคือ มีไข้ วงเล็บไข้สูงตั้งแต่ 40 ติดต่อกันตั้งแต่ 48 ชั่วโมง ไอแห้งๆ ไม่มีเรี่ยวแรง หอบเหนื่อย ไอมีเสมหะ หายใจลำบาก เจ็บคอ ปวดหัว จมูกไม่ได้กลิ่น ลิ้นไม่รับรส แต่ในรอบนี้พบอาการโควิดใหม่เพิ่มเติม คือ หลายรายมีอาการตาแดง น้ำมูกไหล ไม่มีไข้ บางรายมีผื่นขึ้น หากใครชอบคลิปนี้ อย่าลืมช่วยฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งติ้งติ้งด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับผม สวัสดีครับ